ถ้าจำไม่ผิด สามพันเจ็ดสิบเก้า บาท
ค่ะ
โปรวันแม่
เท่าไหร่คะ
เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยบาท
เฮ้ ย
เออ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น
จริงเหรอคะ
ผมบอกนะครับผมมีแค่ ห้าพัน ชุด
ค่ะ
ถ้าหมดที่รายการไหนก็จบที่รายการนั้น
เฮ้ย
จบเดี๋ยวนั้นจริงๆโทรทันที หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามห้า หรือ at n a w a t แอท นวัดหรือสแกน คิว อาร์ code แอท นวัดผมจะเป็นคนตอบเอง
ค่ะ
ย้ำนะครับซื้อได้มากสุดคนละสองชุด
อืม
มากสุดซื้อได้คนละสองชุดห้ามตุนนะมากสุดซื้อได้คนละสองชุดให้ผมขายโปรโมชั่นอื่นด้วย
ค่ะ อืม
และหมดวันที่สิบสี่จริงๆหมดหมดจริงๆ
หมดเลย
ค่ะ
หมดในรายการไทยรัฐนี่แหละอะไรนะ
ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐได้ตอนเย็นหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันหมดก่อน ห้าพัน ชุดก็หมดตรงไหนก็หมดตรงนั้น
โอ้ยงั้นต้องรีบนะ
อืม
ที่เหลือก็มาแต่เป็นโปรโมชั่นอื่น
เอ
นะฮะย้ำอีกทีนะนี่เป็นโปรโมชั่นวันแม่ขายต่ำกว่าทุนส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ไม่ชาร์จเงินเพิ่ม
อ ค่ะ
ทุกอย่างผมรับผิดชอบออกให้หมด
โอ้โห
ใครจะซื้อให้ตัวเองซื้อให้คุณแม่ซื้อให้คุณพ่อซื้อให้คุณยายซื้อให้คุณป้า และซื้อเอาเก็บเอาไว้นะฮะเก็งกำไรในอนาคตก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
ทำอย่างกับซื้อหุ้นย้ำเบอร์โทรหนึ่งสองสามห้าวันนี้คุณต้องโทร
ค่ะ
ครับ
at n a w a t ทำไมไม่
ค่ะ
add มา แอดนวัดยังไงมี at sign นำหน้านะ
อ่า
แล้วก็ N A W A T หรือสแกน คิว อาร์ code add มาสิ
สแกนเลยค่ะ
ผมจะตอบเองถ้าเป็น add ไลน์ผมจะตอบเอง
เฮ้ย
at N A ยิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาสองชั่วโมง
นี่เจ้าของ เจ้าของ ผลิตภัณฑ์มาตอบเองนะ
at N เนี่ยมันก็จะเด้งให้ดูนะ at N A W A T ย้ำนะนี่เป็นตัวช่วยสำหรับคนที่หน้าเยินหน้ารูขุมขนกว้างออกแดดแล้วหน้าแดงหน้าดำหน้าค้ำหน้าคล้อยแก้มตกหางตาตกมุมปากตกเวลาทานะครับเนี่ยของเราเป็นเซรั่ม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
in between นะครับแค่หนึ่งหยดแบบนี้ใหญ่ๆนะครับทาให้ทั่วบริเวณใบหน้า
ค่ะ อ่
อืม
แล้วก็ทารอบดวงตากดกดกดแล้วก็ดึงหางตาขึ้นไป
า ปึ๊บปึ๊บ
มันมีโบท็อกนะครับยังไงมันก็ขึ้นนะฮะไม่มีโบท็อกยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะฮะเรื่องจริงไม่งั้นโบท็อกมันไม่ดังไปทั่วโลกเสร็จเรียบร้อยนะครับทาคอนะฮะ
อืม ค่ะ
ทาคอมันก็จะเป็นสีทองแบบนี้
อ่
ครับ
นะฮะเสียดายจังเลยวันนี้ทามาแล้วทาขึ้นนะครับทาคอทาขึ้นแล้วก็มาลูดตรงเหนียงกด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 จนมันเหนียวครับ
า ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะมันเหนียวมันมีนะฮะสารสกัดจากทองคำ ยี่สิบสี่เค
อ๋อ
มีโบท็อกมีทุกอย่างกดปั๊บเสร็จแล้วลูดแก้มขึ้นมาเลยลูดขึ้นมา
ฮึ บ
เพื่อแก้มของคุณจะได้เป็นตัววีและมากดตาตาซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากทาไอ้เจ้าเฟสไปแล้วเพราะฉะนั้นดวงตาของคุณนะฮะบริเวณบนและล่างคุณกระชับไปด้วยนะฮะ
ให้ยกขึ้น ค่ะ อืม
เซรั่มทาคออีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดหางตาจะยกขึ้น
อ๋อ
ยกขึ้นแล้วก็กดหน้าผากนะครับรับรองได้ว่าใครที่มีริ้วรอยความเหี่ยวความคล้อยต่างๆนานาที่แก้ปัญหามาตลอดชีวิตซื้ออะไรก็ยังไม่ได้ผลซื้ออะไรก็ยังไม่ได้ผลรับรองว่าได้ผลแน่ครั้งนี้ผมรับประกันด้วยหน้าตาของผมเองครับส่วนใครที่ฉีดโบท็อกมามันจะอยู่ได้นานกว่าอีกปกติสองเท่า
อืม เออ อ๋อค่ะ
ว้าว
ย้ำโปรโมชั่นวันแม่มี ห้าพัน ชุดหมดแล้วหมดเลยหมดที่รายการไหนจบที่รายการนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจเจ๊งแค่นี้จบแล้วขอขายหนึ่งเก้า เก้าศูนย์นะฮะสองหลอดนะครับสำหรับเฟสเซรั่มนางงามนะครับตัวนี้นะฮะใช้ได้สองเดือนเน็กเซรั่มใช้ได้สี่เดือนเพราะหลอดนึงมีปริมาณมากกว่าอีกเท่าหนึ่งเกือบเท่าหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นใช้ได้สี่เดือนตัวนี้นะฮะลองไปใช้ดูน่าจะใช้สักถ้าใช้สองคนผัวเมียนะฮะก็ใช้ได้ประมาณสักสองเดือนเดือนกว่าสองเดือน
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ย้ำนะฮะชุดนี้ สามพัน กับเจ็ดสิบเก้าบาทเหลือไปแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
คุ้มมาก
คุณต้องโทรวันนี้ไม่ว่าเหตุผลใดก็ตามคุณมีอะไรใช้ผมไม่สน
ค่ะ อืม
แต่คุณต้องโทรโปรนี้หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามห้าอย่ายืนยิ้มต้องโทรก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยข่าวสั้นต้องโทรและก็ at n a w a t at นวัดวันนี้ผมจะตอบเองใครอยากจะเจอฝีไม้ลายมือผมตอบ add ไลน์มา
ค่ะ เอ อ
at นำหน้า N A W A T at นวัดมี ห้าพัน ชุดเดี๋ยวรายการต่อไปจะบอกว่าเหลือกี่ชุด
ค่ะ
จะรายงานผลทุกๆระยะหรือจะเข้าไปดูรายงานผลใน
โอ้
Facebook ผมก็ได้
ค่ะ
ย้ำหนึ่งสองสามห้าถ้าคุณไม่ซื้อวันนี้คุณพลาดมากหรือ at n a w a t at นวัด at มาผมจะตอบเอง
อ่าติดต่อมาได้เลยนะคะโปรโมชั่นดีๆมีจำนวนจำกัดใช่แล้ว
นี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะพิเศษจริงๆนะพรีเมียมมากๆเลย
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมจัดให้คุณพ่อคุณ
ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมและส่งข้อความมาพูดคุยกันทุกช่องทางค่ะ
แม่คุณพ่อนะ ใช้เองก็ได้
ส่งข้อความมาพูดคุยนะคะ ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองกันต่อด้วยค่ะ